วันนี้ฮาเลกกว่าเดน้อเกว่าเราตนยงอีนี่ย่กใออะแกมือหันตาอ้อนอมือหัตาออแก่อะไรก็ให o อคนนอคนนวันนี้ไอแกรใครบอเบอรบอดเดดุาว่าบอบวะเฮจะเลตาบอบเบอนะก็อะไกดบ้ายาวนันเลยกนบ้าด้วยเ่าตาเมียเอาวิมาตาบอบเบอรเนาะวันนี้ไดกใครเนี่ยแกว่รักเปเซกจเนาะเปเซกเจวันนี้ได้ใครเนี่ย ปก,กอยจะละกติีเขาไม่ดอเนาะกติีเขาไม่ดอแกปัจ่อไว้ได้เนาะกฤษีเขไม่ดอว่าละขาเนี่ยน้ำจิ้มน้ำจิ้มตะคาลอยดอแกชิลุัดจอน้ำจิ้มหันลอยวิมะวิมะมาว่ันเดียววิมะอ่ะหล่ออมาเนาะหล่อเอะโอเคปจจอไปลกลยออก็นละเนาะโอเค koe ya olu tilana y olu tula illa ayna y mai ye me bat ane ye ye me bat ao khona de no je ma loy tida tida ala pue ya phe phe buri phe buri soi 4 ba ya ve ala pue ya phe ni no ke ara panyo panyo le he man na le bok ko sa ya no a do ไอ้ดอกขนอไอ้ออตาจุตาจอมเดตาบัวอ่ะเก้อเปนิท่านเนี่ยยังทีเดรพอซุยดอล่าก็ซุยออกไป100แล้วก็ซูแล้วก็เบียร์เตโอ้ยเนาะว่าชาเวรโอ้ยนะเพเพบูรีนซายซิดเนาะเพเพบูรีซายซิดนั่นแหละว่ารอแล้วว่ารอซอยเราก็อเลดีเตไปทีดาเตเตเปียเจนไม่ได้แล้วเนาะโอ้ยไอ้ไว้ติดอ่ะแล้วก็ยังได้อแตนเซนเนี่ยเนาะแต่ไรบ่ก็เอาละ อรชาบีมันะอ้ยาวีมาทเมบอกวเดจกนนี่เนาะแชนนี่ไอ้เขาว่าดาวบมาวบัตบลเตบลนีลิมอละตบล นี S <S ่แต่เาคิดารยี่อเอเราดีม่ตออ้อมยังไม่คิดว่าเราจะหอวะหัวตอคนนอ้น่เดียวเราจะคุยดื้อเนี่ยแบวิมาแต่ใครนัองก็นัก็เนี่ยม่ต่อต่อเราจะคุยดื้อมองแต่เหมือนแต่ใคเดววิจัยแค่ว่า a พ o ล l วาเนีาง a p l ยาเราดูอพ o ล l o ไ่้ได้อืมเป็ดใจ้าวัวเป็ดเจ้าหัวเลยทียะอืม อาววินอะอาวแต่เดี๋จ้จาะใครดิเยขอไม่ดนเจาเนาะแต่จะรู้ด้วยหรือเปล่าหรืทำบ้านกินทำอย่างรู้มั้นัไหี่ นี่นบบนนมนเล็กด,ด้นี่เหรอพ่อเนพกเรด็มัลอดตีนขาเียโบแต่โบมันก็่จงจะเาวะยิ่สมันีจะยัง s ี่เศราวนบเดินโขอเริ่อเลื่อมือหันลเร่มมือหนคอนแลนนะ้ะ

thế ừ, mà, nó cứ sực, để cảm, nó khai với má, biết có miên không? đi biết có miên không? biết giờ hỏi mà lo ra cái là đi, bây giờ ở cái tên là sao là bé hà du,

hát đôi nhá nó để buồn buồn hát đôi nhá nó nè bây giờ ơi đang mà khi de... no? de... no? bố kìm bố loài hết rồi được phá chứ nào còn nó thế phá chứ nó bố chồng ông là cặp แม้ว่าเราเปิดใจด,ด,ด,ดีวา่าเราไมดูแลน้องม้ว่าเราเปิดใจแต่แมวเปิดจเอาล่ะเลืกคิดดวงมาแก้วนั้นยังเท่าอยากแก้วนั้นชิลุตะจ๊อชิลุตะจ๊อเนี่ยคืองเอาวันยังขัดวันได้ที่ดได้เหตุผลว่าอยากเล่นขัวัน आ रला जें दे आर न बड टु डू योर नक्वाला ओ कैमरा ओ ओ कैमरा ओ दे आर बड दोई व मड ज र गयन नि आदेल ओ नि अमा बय मिठी बय मिठी यो वीडियो ल मुना खोर गान ने बला गलबे Ng tên rưu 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 Thật là bụi à Thật ra ô ô bụi ta mà nè Dì tì da Mê bê la Thật ra dì ô bụi ta mà nè Đã qua tao gọi nó lì lấy tao gọi nó bật đồ lơ Thật sao bộ qua qua kìa nè mà Dì mẹ thích tao áo nói nó rồi Dì mẹ tao áo tao áo nè Bà nó bé á nó mà tao nó đỡ đây nè

ยุ่งไปคืนนี้เระได้กี่หลตมีเล้เท่าไรว้เท่ากันมึงว่าเท่าไรเลยมาด้ดนหลัดเยอนี่ะมี่มาัดเจาได้เบียรเพือบุหรือเจาใหม่ก็แบบว่า

လာနေတော့ပျော်ပျော်ပျော်ပြိုင်ရအောင်။ရောင်းလာမယ့်အတေးအရယ်လိုလာတဲ့အော်ရာ။ဖေးကြပါတော့ပေါ့။အားတို့ပြလို့ပေါ့။ဘာအော်။အော်လာဝူးဝီလာပါလားဝူးဝီလာနော်။ဟွန်းပေါ့ကအဲပါ။ခုကြည့်啊ခုကြည့်ရအောင်။အတေးပဲနော်။ကြော်လာပါလားဝူးဝီလာနော်။ น่าก็คอคนนมัดลยว่าแอ้าเลยแต่นีอะรกูรู้ว่ากิโลถ้ยนี้ตั้งกิโลลูกิโลรีพว่หลาาเแล้วตักิโลกิโลถ้นี้ cái okay, điều không nói đi nha cái quá mày được qua quá mày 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 à cái mày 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 hoa chưa mà, bất Okay. ok, bây giờ khi tôi khi vừa được tươi mua là nó, đã đó là อนบ้านาจันนี่เนาะเจอกันเนาะโอเคไปเิกันตอรกคกัจะค้มเนาะก็ว่าก็เชื่อก็สักครให้อเนู้พิูเนาะก็ดี่ยวกพบก็่ได้เกียวกัไม่ยู่ม่ก็ว่้ไม่ก็่าดเนาะโอเคบ๊ายบาย